สวัสดีค่ะพบกันแล้วแล้วกับป้าพรคลิปนี้เราที่มาทำปลาปีหนังราดซอสเปรี้ยวหวาน กับความสนุกมากมาย
ใน mahachai Channel เย้
ปลาปีหนังคืออะไรครับป้าพร
นี่ปลาปีหนังภาษากลางเขาเรียกปลาสร้อยทะเล มันอยู่ในตระกูลเดียวกับปลาพง
นี่นะครับปลาปีหนังนะครับนี่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับภาษาพังงาภูเก็ตเขาเรียกว่าปลาปีหนังนะมันก็คือปลาสร้อยทะเลนะครับอยู่ในตระกูลเดียวกับปลาพงนะครับเขาจะคล้ายๆกับปลาคูดคลาดนะครับก็อยู่ในวงเดียวกันนะครับก็คือวงปลาตะพงนั่นเองอันนี้เป็นปลาทะเลนะ
ป้าพรก็จะเอามาทอดให้กรอบแล้วก็ราดหน้าด้วยผัดเปรี้ยวหวานจะทำยังไงตามไปแลเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะก็จะมีปลาปีหนังของเราผงปรุงรสซอสฝาเขียวน้ำมันหอยน้ำตาลทรายแป้งข้าวโพดพริกหยวกมะเขือเทศกระเทียมหอมหัวใหญ่ยานาแตงกวาแล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะเราก็จะเอาปลาไปทอดเกล็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เราที่เอาไปทอด นี่นะคะเราก็ทอดปลาเสร็จแล้วอย่าทอดให้กรอบมากนะคะแล้วเราก็จี้มาปลื้มผัดเปรี้ยวหวานกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็เอากระเทียมไปเจียวให้หอมเลยค่ะ
นี่นะครับ เราก็ทอดปลาไม่ต้องให้เกรียมมากนะครับอันนี้เป็นปลาปีหนังของเรานะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องผัดเปรี้ยวหวานนะก็มีสับปะรดหอมใหญ่มะเขือเทศแตงกวาและก็พริกหวานอย่างนี้นะครับโอเคนี่ก็เจียวกระเทียมจนหอมแล้ว
กระเทียมหอมแล้วแล้วเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไป ก็แตงกวา ถ้า ผัดผัด เพราะว่าแตงกวากับหอมใหญ่มันสุกยากนะคะ เราก็เลยเอามาผัดก่อน ตามด้วยมะเขือเทศพริกหยวกยานัด
นี่นะครับ ผัดเปรี้ยวหวานราดปลาปีหนังนะครับ สูตรของป้าพรนะครับ วันนี้เฉพาะเปรี้ยวหวานก็น่ากินแล้วนะ หลักๆก็จะมีสับปะรดนะครับ เป็นสับปะรดภูเก็ต มะเขือเทศ แตงกวา หอมใหญ่ แล้วก็ผัดให้หอมนะครับตอนนี้
ได้แล้วเราก็ที่ปรุงรสเลยค่ะ
Okay.
ผงปรุงรส
อืม เราก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ เริ่มต้นด้วยผงปรุงรส
ซอสฝาเขียว
อืม ซอสใส่ลงไป
น้ำตาลทราย
อือหือ หอม
แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศ เราก็ที่เอาแป้งข้าวโพดของเรานะคะ ไปผสมน้ำ แล้วเราก็ราดลงไปเลยค่ะ เราใส่แป้งข้าวโพดเพื่อให้มันเนืดขึ้นนะคะ เมื่อเดือดแล้วเราก็อีชิม
อือหือ น่ากินมากเลยนะครับ
อืม อร่อยแล้วค่ะ แล้วเราก็โรยต้นหอม แล้วเราก็เอามาราดบนปลาของเราเลยค่ะ
อือหือ
เราจะไม่เอาปลาลงไปผัดในซอสนะคะ เพื่อให้ปลามันกรอบ ปลานี่เมื่อกี้เราไปทอดแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาปีนังราดซอสเปรี้ยวหวาน
อือหือ นี่นะครับ น่ากินมากเลย ปลาปีหนังนะครับ เอาไปทอดกรอบๆ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผัดเป็นซอสเปรี้ยวหวาน มีน้ำมะเขือเทศ มะเขือเทศ สับปะรด และก็แตงกวาพริกหยวกนะครับ เอามาราดเป็นตัวปลากรอบๆนะครับ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ กินผสมกับปลากรอบๆ สุดยอดมากเลยทีเดียว เคล็ดลับความอร่อยเมนูนี้มันอยู่ที่อะไรครับป้าพร
เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ แต่ถ้าได้อยากได้ปลาเป็นชิ้นๆมากกว่า เพราะว่ามันจะได้ดูดน้ำซอสเปรี้ยวหวานของเราค่ะ
อื ถ้าให้ดีป้าพรบอกว่าเอาปลาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วเอาไปทอดหรือว่าไปชุบแป้งแล้วทอดจะดีกว่านะครับแต่วันนี้ปลาของเราตัวค่อนข้างใหญ่นะเราก็ราดซอสทั้งตัวเลยก็อร่อยเหมือนกัน
โอเคนะคะไม่รู้ที่ทำเมนูอะไรก็ลองทำตามป้าพรแลได้นะคะเปรี้ยวหวานรวยได้แรงอกค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าพรไปแล้วนะคะเด็กๆคลิปหน้าป้าพรที่ทำอะไรก็อย่าลืมติดตามป้าพรด้วยนะคะคลิปใหม่ของช่อง mahachai Channel ก็จะลงในทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าพรไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ